สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรากันนะครับวันนี้มีหลายเรื่องราวมาฝากนะครับมีพรีเมียร์ลีกนะครับออกมาหนุนหลังนะครับว่าเดี๋ยวเตรียมจะจัดพิธีมอบแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลด้วยนะครับในซีซั่นนี้รวมไปถึงเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปนะครับออกมาพูดครั้งแรกถึงพวกที่ออกมาหนุนหลังให้ลีกโมฆะนะครับเจอร์เก้นคล็อปพูดถึงพวกนั้นว่าอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็เรื่องราวอื่นที่มากมายน่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ SHICHI นะครับร้านอาหารญี่ปุ่นระดับพรีเมียมคัดสรรวัตถุดิบชั้นยอดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมีเมนูให้เลือกกว่าหนึ่งร้อยเมนูนะครับพิเศษในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ SHICHI มอบส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสะอาดสดปลอดภัยมั่นใจทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็พิเศษเมื่อสั่งครบ หนึ่งพัน บาทนะครับส่งฟรีในระยะ ยี่สิบ กิโลเมตรมีสาขาที่บางนาสาขาที่ราชพฤกษ์นะครับแล้วก็มีแอดไลน์ SHICHI นะครับเบอร์โทรก็ตามที่เห็นในภาพติดต่อสั่ง Delivery ได้เลยนะครับนะรวมไปถึง เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับใครอยากสนุกตื่นเต้นสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับไปเริ่มกันที่ข่าวสารในวันนี้ที่เตรียมมาให้เลยนะครับไล่เรียงกันไปทีละประเด็น นะครับ ก็ ก่อนอื่นมาเริ่มกันที่ ความเคลื่อนไหวจากการประชุมเมื่อวันจันทร์ก่อนนะครับก็เป็นถือว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรกับการอนุมัตินะครับทุกๆทีมโหวตเป็นเอกฉันท์เลยนะครับยี่สิบทีมในพรีเมียร์ลีกโหวตเป็นเอกฉันท์ให้กลับมาซ้อมกันได้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันอังคารที่สิบเก้านี่แหละเป็นต้นไปเลยนะครับในช่วงบ่ายทุกทีมสามารถกลับมาซ้อมได้แต่เป็นการซ้อมแบบกรุ๊ปย่อยนะครับกรุ๊ปเล็กนะครับยังเป็นเฟสแรกอยู่ยังเป็น step แรกอยู่ นะแต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีกับการอนุญาตให้กลับมาซ้อมได้ ทุกอย่างยังต้องอยู่ภายใต้ของกฎ Social Distancing นะครับนักเตะยัง จะมาโดนตรงโดนตัวกันไม่ได้นะอาจจะซ้อมเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็น่าจะเหมือนกับพวกเล่นลิงชิงบงชิงบอลพอได้นะครับแล้วก็จะมีการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆด้วยในการกลับมาซ้อมครั้งนี้เรียกได้ว่าอยู่ภายใต้ของความปลอดภัย ส่วนเรื่องการประชุมว่าจะกลับมาเตะสนามกลางหรือใช้บ้านใครบ้านไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชุมน่าจะวันศุกร์หรือยังไงก็ตามต้องหาบทสรุปต่างๆให้ได้เนี่ยว่าจะกลับมาเตะตอนไหนเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับเพราะว่าจะต้องส่งเรื่อง ทุกๆลีกจะต้องส่งเรื่องให้กับยูฟ่าภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย ต้องส่งเรื่องแล้วว่าเอ้ยลีกมีแผนยังไงจะเตะตอนไหนอะไรยังไงนะครับนะก็เรียกได้ว่าเป็น step ที่ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเดี๋ยวเราคงอาจจะได้เห็นภาพนักเตะซ้อมหลุดออกมาให้ติดตามกันให้ดีเดี๋ยวนำมาฝากกันแน่นอนทั้งในเพจถ้ามีเดี๋ยวมาโพสต์ในเพจแล้วก็ในข่าวเช้าพรุ่งนี้ถ้ามีภาพเดี๋ยวก็จะมาเอาภาพมาให้ดูด้วยเช่นกันนะครับติดตามกันต่อไป นะครับ แล้วก็ กฎต่างๆที่การกลับมาซ้อมครั้งนี้มันก็มีรายละเอียดหลายๆอย่างด้วยนะอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าฆ่าเชื้อลูกบอลฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆในสนามซ้อม มีการส่งเสื้อซ้อมให้กับนักเตะได้ใส่มาเลยตั้งแต่บ้านแล้วผ่านเข้ามาถึงนี่เลยไม่ต้องมาเปลี่ยนที่นี่นะครับ มีหลายๆอย่าง นะซ้อมได้กรุ๊ปเราไม่เกิน สี่ถึงห้า คนแล้วก็ต้องจัดตารางซ้อมว่าอ่ะ สี่ห้า คนนี้ซ้อมเสร็จออกมาและอีก สี่ถึงห้า คนเข้าไปแบบนี้แบบสลับกันนะครับ มีการร่างรายละเอียดแบบโอ้ เยอะไปหมดนะครับเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องไปคุยกันก็คือเหล่าทีมแพทย์ของแต่ละสโมสรที่จะต้องคอย ดูแลรักษาโรคหรือดูแลตรวจอะไรเนี่ยที่ทำงานเชื่อมโยงกับทางแพทย์ของรัฐบาลที่จะคอยตรวจโรคเนี่ย บางคนเขายังไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมีหน้าที่ยังไงบทบาทความรับผิดชอบอะไรยังไง นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะคงจะต้องมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับพรีเมียร์ลีกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องอธิบายเรื่องนี้ให้กับแพทย์ของแต่ละสโมสรเข้าใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทีนี้ จริงๆลิเวอร์พูลเราเนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับเริ่มมีการ เขาเรียกว่าเอาชุดตรวจ ชุดตรวจ โควิด สิบเก้า เนี่ยเข้ามาสู่เมลวูดนะครับเพื่อตั้งเป็นแคมป์สำหรับสโมสรลิเวอร์พูลที่จะมาตรวจกันนะครับ เเขาบอกว่าตรวจกันตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับสำหรับนักเตะของเราทยอยกันเข้าไปตรวจขับรถเข้าไป ตรวจเสร็จขับรถกลับบ้าน นะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีนักเตะหลายๆคนทยอยเข้าไปตรวจกันเยอะหมดแล้วนะครับแล้วเชื่อว่าการตรวจครั้งนี้ใช้เวลาในการรู้ผลในประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงและหลังจากนี้ก็จะมีตรวจอย่างนี้เรื่อยๆไปจนกว่าซีซั่นจะจบนะครับ สัปดาห์หนึ่งขั้นต่ำต้องตรวจอย่างนี้สองครั้งเรียกได้ว่าก็เป็นแบบแผนเดียวกับทางบุนเดสลีกาเลยนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้บุนเดสลีกาทำยังไงพรีเมียร์ลีกก็พยายามดำเนินรอยตามโครงของบุนเดสลีกา นะครับเรียกได้ว่าก็ทำทุกอย่างให้มันปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ เดี๋ยวพรีเมียร์ลีกนะครับทำการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวจะน่าจะนะครับ สมมุติว่าถ้าได้วันเตะแล้วสมมติว่านะสมมติตีต่างว่าสิบเก้ามิถุนายนสมมุติว่าถ้าเตะได้ในวันนั้นที่คาดกัน ประมาณสิบสี่วันก่อนที่จะเตะพรีเมียร์ลีกอาจจะพิจารณาให้ นักเตะและทีมงานทุกคนมาตั้งแคมป์กันแบบว่ากักตัวเลยสิบสี่วันก่อนแข่งคล้ายๆกับที่บุนเดสทำไงบุนเดสเนี่ยก็เอานักตรงนักเตะโค้ชเนี่ยมากักตัวก่อนแข่งที่โรงแรมเลยสิบสี่วันคือทีเนี้ยคือตัดปัญหาเลยซึ่งตรงเนี้ยพรีเมียร์ลีกกำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ซึ่งมันปลอดภัยนะครับปลอดภัยกว่าขับรถกลับบ้านไปขับรถกลับบ้านมาก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าเขาจะ ได้บทสรุปแบบนี้จริงหรือไม่ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่มีข่าวออกมานะครับ แล้วมาถึงเรื่องสำคัญนะครับ พรีเมียร์ลีกนะครับหนุนหลังนะครับ ที่จะจัดพิธีมอบถ้วยให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ นะครับ ก็คือผมว่าอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนน่าจะตั้งเหมือนกันว่าเอ๊ะ สมมุติว่าบอลกลับมาเตะกันเนี่ย แล้ว อ่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะเก็บหกแต้มเก็บยังไงก็ได้ให้ได้อย่างน้อยหกแต้มจากเก้านัดที่เหลือเนี่ยได้แชมป์เนี่ย แล้วมันจะมีพิธีมอบถ้วยไหมในสถานการณ์แบบนี้ คุณมี social distancing มันจะได้เหรอแบบคนมาฉลองกันแบบว่าหมายถึงนักเตะมา ชูถ้วยฉลองเฮเปิดเพลงอะไรเงี้ยมันจะได้เหรอแต่ซึ่งล่าสุดนะครับริชาร์ดมาสเตอร์นะครับผู้บริหารระดับสูงของพรีเมียร์ลีกนะครับก็ยืนยันเองเลยนะครับว่าพวกเขาเดี๋ยวจะพยายามช่วยอย่างเต็มที่นะในการที่จะ ให้มีพิธีในการมอบถ้วยให้กับลิเวอร์พูลเพราะเขามองว่าเหล่านักเตะเหล่าสตาฟโค้ชที่ทำงานกันมาอย่างหนักเนี่ย พวกเขาสมควรที่จะได้รับอะไรตอบแทนอย่างน้อยเป็นการเป็นพิธีมอบพิธีฉลอง พิธีมอบหน่อยนะครับแต่ ใช่จะหนุนหลังให้ทำแบบนั้นแต่ทุกอย่างจะต้องปลอดภัยด้วยนะคือถ้า ถ้าตอนนั้นมันทุกอย่างมันมันดูแล้วมันไม่ปลอดภัยก็อาจจะไม่ทำแต่ถ้าทุกอย่างมันดูแล้วมันทำได้ safe ปลอดภัยเดี๋ยวจะทำพิธีมอบถ้วยแบบนี้ให้แน่นอนนะครับดังนั้น โอเคแม้จะไม่มีแฟนบอลอยู่ในสนามนะตอนมอบถ้วยแต่อย่างน้อยๆ ก็มีพิธีไม่ใช่ว่าไม่มีแบบว่าตัดไปเลยอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราจะได้เห็นเป็นภาพแบบนักเตะเราชูถ้วยแน่นอนนะครับ อยู่กลางสนาม ทีนี้ มาดูเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับแกไม่ค่อยได้ออกมาพูดนะก่อนอันนี้ ตั้งแต่ลีกเบรกมาเนี่ยตั้งแต่โควิดเบรกมาเนี่ย ไม่เคยเห็นเจอร์เก้นคล็อปออกมาพูดเลยนะครับถึงเรื่องว่าจะโมฆะไม่โมฆะไม่เคยมีใครไปถามเจอร์เก้นคล็อปแต่ตอนนี้บอลใกล้กลับมาเตะแล้วแต่ก็มีทีนี้เริ่มมีสื่อไปถามแล้ว เจอร์เก้นคล็อปก็แสดงความเห็นถึงพวกที่ออกมาบอกว่าถ้าเตะกันไม่ได้เนี่ยขอให้ลีกโมฆะไปเลยแบบเออทุกอย่างต้องโมฆะเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยสำหรับพวกที่มีความคิดเห็นแบบนั้นเจอร์เก้นคล็อปบอกว่า เรากำลัง พูดกันถึง คนที่บอกว่า ให้ซีซั่นนี้โมฆะไปเลยคุณคิดแบบนั้นจริงเหรอเจนคล็อปถามฮะ สมมุติว่าคุณลองคิดภาพตามเราทุกคนเนี่ยเล่นกันมาแล้วในซีซั่นนี้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของซีซั่น นะ เกินสามส่วนสี่ของซีซั่นน่ะเราเล่นกันมาขนาดนี้แล้วแต่คุณจะมาลบทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเล่นเอาไว้อย่างนั้นจริงหรือ เจนคล็อปตั้งคำถามไปถึงพวกที่บอกว่าโมฆะนะ แล้ว โดยส่วนตัวแล้วเจนคล็อปบอกว่าผมคิดว่าความคิดเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่แฟร์ ไม่แฟร์เลยนะครับ และผมคิดว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นไอ้เรื่องโมฆะเนี่ย คือเราเล่นกันมาเยอะแล้วแล้วคุณลองมาดูนะ เจนเขาบอกว่า ให้ตัดแค่เอาตารางคะแนนแค่การเล่นในบ้านเราก็อยู่จ่าฝูงตัดแค่ตารางคะแนนการเล่นนอกบ้านเราก็อยู่จ่าฝูง ดังนั้น ซีซั่นนี้ถ้าเกิดแข่งไม่ได้เรา we นะครับ we should become champion เราควรจะเป็นแชมเปี้ยนเลยนะครับ แล้วก็ โอเคในสถานการณ์ที่มีวิกฤต บนโลกมนุษย์แบบนี้ การรับมือกับวิกฤตบนโลกมนุษย์อย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่นั่นมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่สำคัญน้อยกว่าอย่างเช่นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเช่นการแข่งขันที่เราแข่งไปแล้วสามส่วนสี่เราทำผลงานได้ดีทุกคนเล่นกันไปแล้วเนี่ยคุณจะมามองข้ามและละเลยสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ ใช่ก็ เข้าใจที่คล็อปป์พูดไหมครับคือสิ่งที่สำคัญน่ะมันสำคัญสุดอยู่แล้วไอ้เรื่องการรับมือกับไวรัสโคโรนาแต่สิ่งที่มันสำคัญน้อยกว่าแต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วอ่ะคือสิ่งที่เราเล่นไปแล้วอ่ะคุณจะมามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ผู้คนอาจจะไม่ได้เตรียมรับมือในเรื่องของโควิด สิบเก้า มาก่อนใช่แต่ว่าเราจะต้อง ยังไงก็ตามเราต้องเผชิญกับมันอ่ะเราต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อมันแล้วเจนเขาก็มองได้ว่าครับตอนนี้ฟุตบอลมีแนวโน้มที่จะกลับมาเตะได้จริงๆ นะครับเราเริ่มที่จะกลับมาซ้อมกันได้แล้วตอนนี้แถมเราได้เห็นตัวอย่างจากลีกเยอรมันแล้วว่าสามารถกลับมาเตะกันได้ก็มีทิศทางที่จะกลับมาเตะกันได้นะครับ มาดูลีกเพื่อนบ้านแล้วหน่อยนะครับสกอตติชนะครับ เขาตัดจบครับนะลีกของเขามีความเห็นอย่างนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าการตัดจบเนี่ยก็ทำให้เซลติกนะครับ มีแปดสิบแต้มแล้วถ้าคิดค่าเฉลี่ยแต้มต่อเกมก็จะมี สองจุดหกเจ็ด แต้มอยู่ดี นะครับ เรียกได้ว่าต่อให้ตัดสินแบบไหนเซลติกก็เป็นแชมป์นะครับนะเรนเจอร์ก็จบที่สองครับ จบที่สองเรนเจอร์ของเจอราร์ดแต่ว่าฮาร์ดเนี่ยโชคร้ายหน่อยนะครับ แต้มน้อยกว่าเพื่อนด้วยครับมียี่สิบสามแต้มแล้วก็ถ้านับเป็นแต้มเฉลี่ยต่อเกม ก็ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เนี่ยก็น้อยกว่าเพื่อนอีกตกชั้นครับฮาร์ดคือทีมที่ตกชั้นแต่ทีนี้ ตกชั้นเนี่ยฮาร์ดเขาก็ไม่ยอมครับเดี๋ยวเขาจะมีการฟ้องร้องสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับ ว่ามันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมเนี่ยแหละครับทีมตกชั้นเนี่ยก็คือ ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยยอมนะครับในเรื่องแบบนี้ในเรื่องของการจะมาตัดจบหรือว่าในอะไรแต่ถ้า มันก็ไม่ได้โมฆะผมว่าโมฆะยิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะครับแต่ตัดจบ มันก็ต้องมีผู้ที่ เสียผลประโยชน์อะถูกไหมครับ มาดูกันที่เรื่องของโมซาร่านะครับเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่ามีอดีตโค้ชนะครับของซาร่าออกมาบอกว่าซาร่าเนี่ยปฏิเสธ ย้ายไปเรอัลมาดริดใช่ไหมครับล่าสุดเนี่ยเอเย่นของซาร่านะครับคนขวา นะเอเย่นของซาร่าที่ชื่อว่าเลมี่อัสบาร์อิซานะครับ ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวบอกว่าซาร่าไม่เคยไปพูดคุยเรื่องแผนการเล่นหรือว่าแผนอาชีพของตัวเองว่าจะย้ายไปนู่นจะปฏิเสธทีมนู้นทีมนี้กับอดีตโค้ชคนใด ดังนั้นเขาปฏิเสธข่าวดังกล่าว ทีนี้ดังนั้นสรุปได้ว่า ไม่เราไม่ทราบว่าผู้ช่วยโค้ชคนนี้พูดอย่างนั้นจริงไหมหรือสื่อเต้าขึ้นมาหรือพูดอย่างนี้จริงๆแต่โค้ชคนนี้พูดมาโดยที่ไม่ได้พูดความจริง หรือเพียงแค่เอเย่นของนักเตะออกมาปฏิเสธข่าวเฉยๆโอ้โหอันนี้ผมว่าเดาได้ยากจริงๆก็ก็ใช้วิจารณญาณกันเองนะครับแต่ว่าเอเย่นออกมาปฏิเสธแล้ว นะครับ นะ มาดูกันที่เรื่องราวของคาริดูคูลิบารีนะครับมาดูสีสันขำๆนะครับ ก็ มีทางสื่อฝั่งอิตาลีอีกแล้วสื่อฝั่งอิตาลีคือเล่นไม่เลิกจริงๆนะครับข่าวลิเวอร์พูลกับคูลิบารีนะครับ มีนักข่าวคนหนึ่งนะครับนะที่เขาชื่อว่าเปาโลเอสโปซิโตนะครับซึ่งคนนี้ผมพยายาม search ดูแล้วว่าเขาโด่งดังไหมเขาอะไรยังไงเขาได้รับความเชื่อถือแค่ไหนผม search ไปใน Twitter ไม่เจอครับหาไม่เจอว่าเขาคือคนไหน เอาเป็นว่า เป็นนักข่าวที่ไม่ดังนะครับแต่เขาบอกว่า ข้อเสนอในเวลานี้นะครับทีมที่เป็นตัวเต็งคือนิวคาสเซิลเขาว่าอย่างนั้นนะในมุมเขาเพราะนิวคาสเซิลมีขุมกำลังเงินที่มอบให้แล้วมากกว่าที่แมนยูไนเต็ด และรวมไปถึงลิเวอร์พูลมอบให้นะครับดังนั้นเขามองว่า นิวคาสเซิลเป็นตัวเต็งที่อยู่เหนือกว่าแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลในการที่จะคว้าคาริดูคูลิบารีนะในมุมของนักข่าวคนนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ขณะที่ ในสื่ออย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับหน้าหนังสือพิมพ์นี้เขาบอกไปเลยนะครับว่า จริงๆค่าตัวของคูลิบารีอาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรแต่อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านเนี่ย เป็นไปได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านนะครับย้ำว่าเป็นไปได้สื่อเขาว่าอย่างนั้น นะและเขาบอกว่าในเวลานี้แมนยูไนเต็ดเองก็ กลับมาให้ความสนใจอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็กำลังคิดคิดอย่างหนักเลยว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ serious thinking เลยนะครับคิดอย่างหนักเลยนะครับ เขาให้เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ครับทางสื่อ Corriere dello Sport นะครับเขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสย้ายไปแมนยูครับ ส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือโอกาสย้ายไปลิเวอร์พูลแล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงสื่อเจ้านี้เขามั่นใจแบบนั้น ก็ว่ากันไปนะครับ มากันที่ คาก้าโซยนชูกันบ้างนะครับโซยนชูนะครับกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่ปีนี้เล่นได้ดีมากๆเนี่ยล่าสุดในเอเย่นของนักเตะออกมาพูดอะไรบางอย่างนะครับถึงบาร์เซโลนาและแอบมีติ่งถึงลิเวอร์พูลนะครับ คือเขาบอกว่า เขาเชื่อนะเอเย่นของนักเตะเชื่อว่าบาร์ซ่าอาจจะกลับมาให้ความสนใจก็ได้นะเป็นการแสดงความเห็นนะครับย้ำเหมือนเอเย่นเขาออกมาแสดงความเห็นกับสื่อซะอย่างนั้นเลยนะครับว่า เชื่อว่าบาร์ซ่าจะกลับมาให้ความสนใจนักเตะอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนที่นักเตะเป็นอายุยังน้อยเนี่ยสิบแปด สิบเก้าปีเนี่ยเคยอยากได้นักเตะมาทีนึงแล้วเคยติดต่อจะซื้อนักเตะทีนึงแล้วแต่ท้ายที่สุดคาก้าโซยอนชูเนี่ยไม่ไปเพราะว่า บาร์ซ่าการันตีตำแหน่งให้ไม่ได้ในตอนนั้นนะครับตอนที่นักเตะอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีก็ทำให้ต้องย้ายไปฟรายบวกก่อนก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับ ทางด้าน เลสเตอร์ในภายหลังอีกทีหนึ่ง ทีนี้เขาก็ยังกล่าวกับสื่อต่ออีกว่าถ้าพูดถึงถ้าไม่ใช่บาร์ซ่าเขาเชื่อว่าในพรีเมียร์ลีกก็น่าจะมีลิเวอร์พูลทีมเดียวที่มี คุณภาพทีมมีสภาสภาวะการเงินที่พอจะซื้อโซยุนชูได้ แต่ถ้าเป็นลีกอื่น เปแอสเชก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่น่าสนใจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นคำพูดผมรู้สึกว่าเป็นการแสดงความเห็นทั้งนั้นเลยนะครับก็ เหมือนเป็นการแสดงความเห็นของทางเอเย่นว่าทีมนู้นทีมนี้มีโอกาสเป็นไปได้แต่ เขาไม่ได้พูดสักคำเลยว่าทีมนั้นทีมนี้ติดต่อเข้ามาจริงก็แปลกเหมือนกันเป็นความเห็นที่ค่อนข้างแปลกก็ใช้วิจารณญาณเอานิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ ฮาแลนด์นะครับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มีข่าวจาก Daily Mail คือ Daily Mail เนี่ยไปอ้างชื่อของฟาบิโออ่า ฟาบิโอคาเปโลนะครับอดีตโค้ชโอ้ชาวอิตาเลียนชื่อดังเลยนะครับแล้วก็เป็นอดีตโค้ชทีมชาติอังกฤษด้วยฟาบิโอคาเปโลเขาบอกเหมือนเขาบอกว่าคาเปโลเนี่ยบอกเลยว่า ฮาแลนด์เนี่ยโคตรของโคตรจะเหมาะกับลิเวอร์พูลแล้วถ้าอยู่ภายใต้เงื้อมือของเจอร์เก้นคล็อปนะจะพัฒนาฝีเท้าของตัวเองไปได้ไกลแน่นอน แต่ทีนี้ผมไปดูต้นฉบับมาแล้วจริงๆจาก Daily Mail เขาพยายามอ้างว่าคาเปโลเป็นคนพูดในสื่อของสกายอิตาเลียแต่ มันไม่มี quote คำพูดครับมันไม่มี quote คำพูดแบบชัดเจนผมพยายาม search หาแบบเต็มที่แล้ว ผมเลยคิดว่าเป็นไปได้ว่า ข่าวนี้ Daily Mail อาจจะเต้าขึ้นมาหรือเปล่า หรืออาจจะจริงก็ได้แต่ว่าเราต้องไปฟังแบบเป็นเวอร์ชั่นของอิตาลีแต่ผมพยายาม search แล้วผมไม่เจอจริงๆนะครับ นะ ข่าวนี้ ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเชื่อนะแค่เชื่อเฉยๆนะว่า Daily Mail อาจจะขายข่าวนี้เฉยๆเอา เอาฟอร์มของฮาแลนด์ที่เพิ่งยิงล่าสุดมาเชื่อมกับลิเวอร์พูลซะหน่อยนะโดยอ้างอิงเป็นคาเปโล ก็ไม่มั่นใจ ข่าวนี้ยังค่อนข้างแปลกๆผมอย่างที่ผมบอกผมไม่เห็น quote คำพูดเต็มๆคือถ้าเป็นคำพูดเต็มๆใช่ไหมมันต้องมีคำพูดออกมาสิว่าเออคาเปโลพูดอย่างนี้อย่างนั้นแต่เดลิเมลอ่ะสรุปสั้นๆเป็นแค่ว่า คาเปโลพูดว่าอ่า เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ ideal สำหรับลิเวอร์พูลอ่ะคือเหมาะกับลิเวอร์พูลอ่ะ มันสั้นไปอ่ะครับมันไม่น่าใช่นะครับ อ่ะมาดูกันที่เรื่องราวของไคฮาแวร์ตซ์กันบ้างนะครับ อย่างที่เกิดไว้บนพาดหัวคือเมื่อวานเนี่ยฮาแวร์ตซ์ยิงสองเมล็ดนะครับในการเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมน สี่หนึ่ง นะครับในเกม Monday Night นะครับ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เฝ้าติดตามดูอยู่โอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์นี่คือเสียงเดียวกันเลยครับว่าเฮ้ยลิเวอร์พูล ไปเอาฮาแวร์ตซ์ด่วนเลย นะ นี่แหละ นี่คือคนที่ลิเวอร์พูลจะต้องเอาให้ได้นะเอาฮาแวร์ตซ์เถอะลิเวอร์พูลมีแฟนบอลในโลกออนไลน์ก็ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์กันโน่นนี่นั่นนะครับนะเรียกได้ว่า ยิงสองลูกเนี่ยโอ้โหกระตุ้นกระตุ้นแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้มาดูความเห็นจากคนที่เป็นตำนานของเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับ นะตำนานของเลเวอร์คูเซ่นคนนี้เขาชื่อว่าแยนโนวอตโนวอตรีโนวอตนี่นะครับ ชื่อน่าจะอ่านประมาณนี้แต่เป็นตำนานนะ เขาออกมาบอกว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่น World Class ได้นะครับถ้า ย้ายไปอยู่ในมือของโค้ชที่ใช่โค้ชที่เป็นนักพัฒนาและเขาระบุชื่อมาเลยครับว่า เจอร์เกนคล็อปคือหนึ่งในโค้ชนั้นที่ไคฮาแวร์ตซ์ควรจะไปร่วมงานด้วยเพื่อพัฒนาตัวเองการเป็นผู้เล่นที่เป็น World Class อย่างแท้จริง นะครับ เขาบอกว่าหนทางที่ฮาแวร์ตซ์เนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็น นักเตะ World Class ได้เนี่ยนะครับ มันมีอยู่เพราะว่าฮาแวร์ตซ์เนี่ยมี potential มีความเป็นไปได้มีมีศักยภาพที่ก้าวขึ้นมาเป็น World Class ได้ในอนาคตจริงๆแต่สิ่งสำคัญคือ เขาจะต้องตัดสินใจให้ถูกในการย้ายทีมต่อไปเขาอาจจะต้องอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่ออีกสักปีหนึ่งก็ได้เพื่ออย่างน้อยมันชัวร์คุณอยู่กับเลเวอร์ต่ออีกปีหนึ่งคุณแบบว่าคุณการันตีตัวจริงต่ออีกปีหนึ่งคุณเพิ่งอายุยี่สิบอ่ะ คุณยี่สิบเอ็ดคุณย้ายก็ได้ค่อยค่อยย้ายก็ได้คือคุณอายุน้อยมากคุณยังไม่ต้องรีบย้ายคุณลงเล่นก่อนคุณต้องเล่นต่อเนื่องอย่างที่สองถ้าเกิดว่าคุณจะต้องย้ายจริงๆ คุณต้องมองหาเขาเรียกว่า สิ่งที่ดีที่สุดใน step ต่อไป คุณต้องมองหาแล้วว่าถ้าคุณจะย้าย อะไรที่คือสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบได้ อย่างแรกเลยคุณต้องมองหาโค้ชที่ใช่ เจอร์เก้นคล็อปเป๊ปกวาร์ดิโอลาโชเซ่มูรินโญ่กุนซือเหล่านี้คือกุนซือที่ถ้า ถ้า กุนซือเหล่านี้ได้ฮาแวร์ตซ์เนี่ยไปอยู่ในมือเนี่ยจะสามารถพัฒนาไปสู่การเล่นในระดับสูงได้ นะ ใช่ไปบาเยิร์นก็พัฒนาได้เขาบอกนะ แต่ว่าคุณก็ต้อง เป็นตัวจริงให้ได้ด้วยนะถึงจะพัฒนาได้เขาบอกว่าถ้าจะย้ายจริงๆในในเร็วๆนี้ดอร์ทมุนด์ก็เป็นทีมหนึ่งที่ที่ที่เหมาะสมกับ กับฮาแวร์ตซ์เหมือนกันเพราะว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่เหมาะสำหรับดาวรุ่งจริงๆในการพัฒนาก็เป็นอยู่ที่ฮาแวร์ตซ์จะเลือกแล้วเลือกโค้ชหรือเลือกทีมหรืออะไรยังไงถ้าเลือกเลือกโค้ชก็ไปอยู่กับโค้ชที่เก่งๆอย่างคล็อปเป๊ปเลยแต่ถ้าเลือกทีมไปดอร์ทมุนด์ในขั้นต้นน่าจะดีกว่าเพราะดอร์ทมุนด์พร้อมให้โอกาสกับดาวรุ่งนะครับก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับขณะที่ตำนานของเราบ้างแยนโมบี้นะครับตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยแสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลก็ควรจะไปเอาฮาแวร์ตซ์เหมือนกันเขาบอกเนี่ยใช่เลย เขาบอกเขาไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะแต่เขาก็ต้องพูดว่า เมื่อเรามองไปที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเราเห็นบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยย้ายมาแล้วก็สร้าง Impact ได้เป็นอย่างดีแบบว่า เข้ามาเปลี่ยนทีมได้เป็นอย่างดีดังนั้นเขาอยากจะเห็น ลิเวอร์พูลไปซื้อผู้เล่นใน type ที่เป็นแบบนี้บ้างเขาบอกอยากเห็นลิเวอร์พูลไปซื้อผู้เล่นมิดฟิลด์ที่ type ที่แตกต่างจากมิลเนอร์ต่างจากเกต้าต่างจากไวนาดุมต่างจากเฮนเดอร์สันบ้างไปซื้อเนี่ย เป็นเป็นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแบบนี้เข้ามาอย่างไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยนะครับ ไปซื้อมา เขาน่าจะเข้ามาสร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับแต่ว่า ทางยานโมบี้ก็บอกว่าต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลเราจะมีงบประมาณขนาดไหนตอนนี้ยังยังไม่เห็นงบประมาณที่แท้จริงต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันนิ่งกว่านี้ก่อนต้องรอให้บอลกลับมาเตะกันจบก่อนด้วยอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าเขาเชียร์นะครับว่าให้ซื้อแฮร์เวิร์ตนะครับ นะผมก็ผมก็ชอบฮาแวร์ตซ์เหมือนกันผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลซื้อฮาแวร์ตซ์เหมือนกันนะโดยส่วนตัวนะครับของผมเองนะแต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าลิเวอร์พูลเราจะ จริงจังแล้วหรือว่ามีงบประมาณในการซื้อฮาแวร์ตซ์จริงหรือไม่อันนี้ต้องรอติดตามกันดูนะครับเบื้องต้นคิดว่ายากมากๆนะครับ อ่าแยนโมบี้ยังพูดเรื่องอื่นอีกนะครับแน่นอนเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย ก็ต้องมีคุยกันหลายเรื่องหนึ่งในเรื่องที่ยานโมบี้พูดก็คือสมมุติถ้าเกิดซื้อไม่ได้จริงๆถ้าซัมเมอร์เนี้ยมันเป็นซัมเมอร์ที่เกิดวิกฤตทางการเงินแล้วซื้อไม่ได้ มันจะส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูลมากน้อยแค่ไหนยานโมบี้ก็บอกว่าผมคิดว่ามัน มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เสริมทัพใครเข้ามา มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วมันอาจจะเป็นแนวทางที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำเพราะว่าลิเวอร์พูลมี มีขุมกำลังที่ดีอยู่แล้วมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วลิเวอร์พูลไม่น่าจะเสียใครเขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะเสียตัวหลัก คนที่น่าจะย้ายออกน่าจะเป็นพวกที่เป็นเขาเรียกว่า backup อ่ะพวกตัวสำรองอาจจะย้ายออกไปคนสองคน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลยังสามารถ หยอดดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียสเคอร์ติสโจนหรือว่าเนโควิลเลียมหยอดลงไปตรงสล็อตผู้เล่นที่เป็น backup ที่ย้ายออกไปคนสองคนได้ แล้วก็จะเป็นโอกาสอันดีที่ลิเวอร์พูล ถ้าไม่ได้ทุ่มเงินซื้อในซัมเมอร์นี้ก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะใช้ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับนี่คือความเห็นของยานโมบี้นะครับโดยส่วนตัวผมเห็นด้วยกับที่ยานโมบี้พูดแต่ มันก็ต้องมาดูด้วยว่าคู่แข่งเป็นยังไงอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าถ้าคู่แข่ง สมมุติถ้าเราไม่เสริมและคู่แข่งก็ไม่ไม่ได้เสริมหรือเสริมแค่นิดเดียวเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเงินเขาก็เจอกับปัญหาเหมือนกันผมมองว่าอันนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเราไม่เสริมอยู่ทีมเดียวและทีมอื่นเขายังคงแบบเสริมกันวุ่นวายเสริมแบบตุ้มตามตุ้มตามอันนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาเหมือนกันเพราะว่าคู่แข่งก็จะได้เสริมทัพ แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นในเจอร์เก้นคล็อปอยู่ดีถ้าเกิดว่าทีมเราไม่เสริมมันแปลว่าเจอร์เก้นคล็อปเองก็ ก็ต้องไม่ก็ต้องเป็นคนบอกทีมงานว่าอย่าเพิ่งเสริม ผมเชื่อมันเพื่อนๆจำได้ไหมมันมีอยู่คำหนึ่งว่า เจ้าของทีมพร้อมหนุนหลังเจอร์เก้นคล็อปอย่างเต็มที่ถ้าเจอร์เก้นคล็อปอยากได้ใคร ถ้าการที่ลิเวอร์พูลจะไม่เสริมเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกันแล้วว่าอย่าเพิ่งเสริม และแต่ผมและผมก็ยังเชื่อลึกๆด้วยว่าลิเวอร์พูลจะเสริมอย่างน้อยๆ หนึ่งคนในซัมเมอร์นี้อย่างน้อยหนึ่งคนแม้ว่าจะมีสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ตามผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเสริมอย่างน้อยหนึ่งคน เชื่อแบบนั้นนะครับ มาดูกันที่โค้ชผู้รักษาประตูนะครับแจ็คโรบินสันนะครับออกมาชมเหล่าดาวรุ่งนะครับสามคนเคอร์ติสโจนอ่าลีอานบรูสเตอร์นะครับแล้วก็ฮาร์วีย์เอเลียตนะครับชมว่าสามคนนี้เนี่ย เป็นฝันร้ายของผู้รักษาประตูเลยเขาบอกว่าการที่เราจะรู้ว่าดาวรุ่งคนไหนเนี่ยมีศักยภาพที่ดีนะ เราต้องจับ เหล่าดาวรุ่งพวกนี้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ เป็นบททดสอบของจริงก็อย่างเช่นเราเนี่ยให้พวกผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ยสามคนเนี้ย ไปอยู่ในเนื้อมือของวิกเตอร์ ให้ไปฝึกกับอ่าวิกเตอร์โมโมอะไรวะผมลืมชื่อโค้ช แป๊บนึงนะวิกเตอร์มาตอสอ่าวิกเตอร์มาตอสเป็นโค้ชนักพัฒนานะครับให้ไปอยู่ในมือโค้ชนี้แล้วก็ให้ขึ้นชุดใหญ่ให้ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ให้ไปร่วมอยู่ใน session การซ้อมการจบสกอร์ของทีมชุดใหญ่ร่วมกับอ่าเป๊ปไรเดอร์แล้วก็ปีเตอร์คาเวียสด้วย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เฮ้ยไอ้เจ้าหนูสามคนเนี้ย มันคือฝันร้ายเลยนะฝันร้ายของผู้รักษาประตูเลยเพราะว่าในทุกๆบอลที่เจ้าหนูสามคนนี้ยิงออกจากเท้ามันมีความเร็วแล้วมีความแม่นยำ ซึ่งมันเป็นบททดสอบอันดีแก่ผู้รักษาประตูและเป็นบททดสอบอันดี ที่เราต้องการ เราต้องการให้ผู้รักษาประตูได้ ได้เจอกับการยิงลูกยากๆแบบนี้ในการเซฟลูกยากๆแบบนี้ เขาบอกว่าไอ้สามคนนี้เนี่ยใช้ได้นะครับดีเลยนะครับนี่คือคำชมจากโค้ชผู้รักษาประตูของเราแจ็คโรบินสันนะครับ ทิ้งท้ายกันที่สีสันเล็กๆน้อยๆนะครับทางด้านเจมส์มิลเนอร์นะครับก็ออกมาบอกว่า ถึงห้าสิ่งที่เขาไม่ชอบเลยกับการต้องมาวิดีโอคอลเป็นเรื่องฮาๆนะอย่างแรกเลยทุกคนจะเห็นทรงผมเราตอนตื่นขึ้นมานอนตื่นขึ้นมานะครับเพราะว่า session โยคะมันเช้านะครับอาจจะเห็นหัวฟูแบบนี้นะแกก็ทำมาฮาแบบนี้ นะแล้วก็มีอย่างที่สองนะต้องมานั่งแปลคำพูดของล็อบโบนะครับเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องอ่ะวิดีโอคอลผ่านกันเนี่ยสำเนียงสกอตแลนด์เนี่ยของของล็อบโบเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องต้องไปใช้ Google Translate ตลอดนะก็ว่ากันไปเขาบอกว่าลืมลืมว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังบ้างบางทีไลฟ์สดแล้วลืมนึกว่าเอ๊ะตั้งอะไรไว้บ้างบางทีอาจจะมีรองเท้ามีหนังสือตั้งเอาไว้นะครับ หรือ ข้อที่สี่ ลืมที่จะแบบว่า หยุดพูดบ้างอะนะครับ นะเวลาไลฟ์ไลฟ์คุยกันเนี่ยเป็นวิดีโอคุยกันเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหพูดกันไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆลืมพูดกันอย่างที่สี่พอพูดแล้วไม่ค่อยได้ยินเป็นวิดีโอคอลเนี่ยทุกคนก็จะเอา เอาเนี่ยสมมติเราเคยไหมวิดีโอคอลแล้วพอไม่ได้ยินฮะอะไรนะอย่างเงี้ย ก็จะเห็นหู เห็นลายผมก็บอกว่าอะไรวะเนี่ยทำไมกูต้องมาเห็นลายหูกับผมนี่คือสิ่งที่ เจมส์มิลเนอร์แกแกร่างห้าข้อที่ฮาออกมานะครับอ่ะก็ลองไปไปดูกันได้ใน Twitter ของลิเวอร์พูลและอีกอันหนึ่งก็คือล็อบโบออกมาเป็นตัวแทนในการพูดถึง food bank นะครับ food bank ธนาคารอาหารนะว่ามีรายละเอียดโครงการเป็นอย่างไรนะครับที่ลิเวอร์พูลเราจัดทำร่วมกับ food bank ของเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel YouTube ของผมโคตรแอ็คนะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารคลิปไลฟ์สดวิดีโอต่างๆที่จะนำมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆในช่องของโคตรแอ็คสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับรวมไปถึงสปอนเซอร์ใจดีทุกๆเจ้าด้วยนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับ SHICHI ร้านอาหารญี่ปุ่น Premium Craft Pizza อ่า อ่ากระเบนเน็บนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนดีทุกเจ้าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างมาดูกันได้นะครับขอบคุณวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ